ชนโต๊ะแล้วหนึ่ง วันนี้เขาสวยหน้าสดวันนี้เขามีธีมคือหน้าสด
และนั่นคือพี่ ชนวุ้งวิก
เออ แคทเธอรีน ยิงมัง
ต้องถอดแว่นถอดแว่น
M C Test មួយ ពីរ បីអរគុណច្រើនសម្រាប់កម្មវិធីដ៏ពិសេសនៃកម្មវិធីជំនួប
เป็นอะไรพี่แชมป์
อ้าวเร็ว
តារា Miss Grand Cambodia ពីរពាន់ម្ភៃពីរ ក៏ដូចជា
อันนี้คือเป็นความ
មានមានមានបញ្ញាគេនៅ ឈរមុខ
นะครับ
ជំនួប តារា Miss Grand
ความพิเศษ นี่เลยเดี๋ยวเรามาให้ทุกคนได้ดูในช่วงซ้อม
Thailand ពីរពាន់ ម្ភៃពីរ ទទួល សូមអរគុណដល់អ្នកឧបត្ថម្ភនៃកម្មវិធី
เออเออ เฮ้เฮ้เฮ้
A K seven Beauty Care សម្រាប់ស្បែក ស្រស់ស្អាតកុំភ្លេច A K seven A K seven ជាជម្រើស សម្រាប់ លោកអ្នក
เฮ้เฮ้เฮ้ นี่นะครับ เราจะมาซ้อมงานก่อนเย็นนี้มีไลฟ์แน่นอนผ่านเพจ Miss Grand Thailand นะครับ
A K seven Fan តារា ចង់ ស្អាត ដូចតារា សូម ប្រើ A K seven A K seven នាំលោកអ្នកទៅកាន់ភាពជោគជ័យយ៉ាងពិតប្រាកដមួយ ពីរ បីយើងខ្ទោខ្ទោចឹងបង
អឺអឺសើបានខ្ញុំ
one
ខ្ញុំសុំសគាត់ដប់អ្នកដើមមុនណាខ្ញុំធ្វើ M C ជំនួសគាត់
เอาด้านล่างจะเป็นลิงก์กลุ่มปิดนะครับงานคอนเสิร์ตอิงฟ้านะครับคอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาชน สามเก้าเก้าสามารถนะครับกดเข้าลิงก์ได้เลยนะครับอยากให้ทุกคนเข้ามารับชมกันเยอะๆเพราะว่ามีเซอร์ไพรส์ตลอดทั้งคอนเสิร์ตเลยนะครับถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะไปรับชมนะครับแบบออนไลน์หรือว่าสามารถรับชมย้อนหลังได้สำหรับผู้ที่ไปดูคอนเสิร์ตในวันจริงนะครับก็สามารถมารับชมกันได้เลยขอบอกว่าพิเศษมากๆสามเก้าเก้าเท่านั้นกดลิงก์เป็นกำลังใจให้กับอิงฟ้ากันได้นะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวน้องๆกำลังจะซ้อมเออเออ
សិទ្ធិ ទៅ
เออเขาเป็นอะไรฉันเห็นตั้งแต่มาแล้ว เออ เออเออ ถามว่าเกี่ยวอะไรกับวันนี้ไหมไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเลยแต่ซ้อมเต้นกัน
คือดนตรีที่เราจะได้เดินนะ
ใช่เออ เออเออ เฮ้ย
ด้านนี้ค่ะ
ฉันงงกับพวกเธอจังเลยเนี่ย เออเฮ้ เฮ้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  เออเฮ้ เฮ้ เออ อ่าอิงฟ้าก็เอาเขาด้วยนะครับเออ เออ เออ ไปไปไปเฮ้ เฮ้ เออ เออ เฮ้เฮ้
ต้องให้พี่วัดร้องขอบคุณแฟนเพลง
ไอ้นี่
พี่วัดคะขอเรียนเชิญ
រវ៉ាន់ហើយរវ៉ាន់រវ៉ាន់មកគៀកខ្ញុំតិចមក
เมื่อกี้ยังบ่นหิวอยู่เลยนะครับคนนี้บ่นหิวหิวหิว
មកគៀកខ្ញុំ បន្តិចមក
เออไปไปเฮ้เฮ้ เออ เออ ขอพาราด่วนนะครับมาส่งในฮอลล์ที <laughs> อ่า อันนี้คือจริตในการเดินโชว์ตัววันนี้นะครับ เป๊ะ อ่า เออ ให้คุณผู้ชมลองจินตนาการดูนะครับว่า <laughs> นี่เพียงแค่หนึ่ง แต่เราเจอถึงสิบ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง โอ้ยเนาะ เออ เออ เอาอีก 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 เออ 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 กรรมการอึ้งไปเลย เออพวกเขาจะมีโอกาสกลับมาเหมือนเดิมไหม ผมว่าไม่แล้วล่ะครับ อาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ พี่ไว้ก็เอาเขาด้วย
วันนี้เขามามาทำ challenge กันว่า เพลงนี้เดินยังไงให้สับ เขาใช้เพลงนี้แหละ แล้วเขาเดินยังไงให้สับ
คนคนหัวเราะใหญ่เลยพี่
តាំងព្រេង
นาง
ខេ
นางงามเดินสายเหรอ
អឺស្ដាប់ខ្ញុំតិចណាធ្វើការស្ដាប់គ្នាខាងនោះហ៎ OK ឥឡូវ M C ចេញមកនិយាយមកនិយាយเดี๋ยวฟังผมนิดนึง OK M C ออกมาเลยអត់
อ่า
ดี
ចេញ មកចេញមក និយាយ អញ្ជើញ
จนเขาบอกว่าให้ฟัง
เอาดีๆเขาจะให้เพลงนี้จริงๆเดินได้ป่ะ
គាត់ វគ្គ គាត់ ដប់
จริงเหรอ
เดินได้ไหม
នាក់នឹង follow តាម program យើង
ได้
เดินได้นะ
ไม่ได้เกินความสามารถ
ใช่
เราเราเข้าวัฒนธรรมเขาดีกว่าเนาะไม่ต้องเปลี่ยนอ่ะ
ระดับแกรนด์
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก มันน่ารักดี เราก็จะเดินอย่างนี้ไง
อ่าซ้อมซ้อม เออ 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 คือท่าเดินนะครับ ไม่มีใครห้ามเลย ไม่ต้องห่วงว่าน้องจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ มันมากกว่าเดิมแน่นอน
มันแปลกขึ้นทุกวัน
ใช่
มันแปลกขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
มันไม่มีวันที่จะปกติได้แล้ว ไม่มียาไหนสามารถรักษาอาการได้แล้วดูก่อน
ใช่
อ่า
เออ
ไม่มียาช่วย
เออ เออ
แล้ว มัน
คือน้องๆน่ารักมากจนทีมงานบอกว่าฟังผมนิดนึงนะครับ
เป็นแบบ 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 เป็นแบบนี้กันหมด
โอ้ ฉันละเจ็บหัว
พี่แชทไลฟ์อยู่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เชื่อว่าตอนนี้มีกี่คน
หมื่นสามพันคน
หมื่นสามพันคนมันจะต้องมีสักคนหนึ่งที่รู้แหละว่าสีมงคลวันนี้สีอะไรบอกหน่อย
สีอะไร สีสีจีวรเอ้ยสีชุด
พี่แชมป์
สีส้ม
ไม่ใช่สีมงคลวันนี้ไม่อยากรู้ไงจะได้ใส่
สีอะไร สีส้ม
หรอ
ก็สีส้มเหมือนเธอใส่เมื่อเช้าไง
หรอมันคือสีมงคลวันนี้หรอ
เออ นั่นแหละมงคลเลยนะ
គេ
ก็มงคลไปทั้งเพศเลยนะ
ចាក់ សំឡេងហើយ ដល់ ស៊ីលឺ នេះអត់មាន ដាក់ឲ្យខាងមុខ ដាក់
มงคลอ่ะพิมพ์เขาพิมพ์กันหรือยังสีมงคลวันนี้
เออ มีแต่คนบอกว่า
អឺ បង
คงไม่เหมือนเดิม เอ็นดูเนอะเขาบอกน่ารักทุกคนเลย
อะไรอ่ะ
น่ารักทุกคนจริงหรือเปล่า
ถ้าถึงตรงกลางอะหนูไม่ทำอย่างนี้แล้วนะ
เออ ฮึบ นี่
OK នៅពេលនេះសូមគោរព អញ្ជើញ វត្តមាន របស់ Top ដប់នៃកម្មវិធី Miss Grand Thailand ពីរពាន់ម្ភៃពីរធ្វើការបង្ហាញ នៅ វត្តមា
ฉันจะคอยดูเธอนะ เออ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีโป้นไปมี
ន
อ่าบิวตี้
Please welcome Miss Grand Thailand Top ten for the catwalk.
อ่าดูบิวตี้ก่อน อ่า yeah catwalk
បើឲ្យលឺតិចមើលភ្លេងហ្នឹង
เอาอย่าลืมเข้าลิงก์ไปด้วยเข้าลิงก์คอนเสิร์ตรับรองมันกว่านี้แน่นอน เข้าลิงก์คอนเสิร์ตเร็วสามเก้าเก้า เออ slide walk slide walk slide walk เออ ได้ไหมได้ไหม เออ เออ slide walk ด้วยนะ ไปเอาคนต่อไปใครเนาะ เออ นี่แค่ซ้อมยังมันขนาดนี้ <laughs> เอาคนต่อไปมาไล่กะ เออ เดินสายเดินสาย เออ งามปะล่ำปะเหลืองามบอกมีไผ่เกินสาวงามจากเจียงไฮ้ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมคุณชายคิดถึง เออ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทุกคนเลยนะครับ นี่ อ่า ภาพอาจจะโคลงเคลงนิดนึงนะครับ
คนดูเยอะไหม
หมื่นสี่กว่าๆครับ
เอาละหมื่นสี่
ใช่
เร็วเร็ว
เอาแล้วแล้วกดลิงก์ด้วยกดลิงก์ด้วยอย่าดูเพลิน เอาต่อไป ชมพู
โอ้
เออ ขอหมุนชุดว่ายน้ำด้วยนะครับขอหมุนชุดว่ายน้ำด้วย อ้าวเร็วเออ เออ เออไม่รู้เขาจิกอะไรนะครับตาไม่มองกล้องเลยแต่จิกไว้ก่อน เอออ่ะดูดูดู เออ อ่ะ
เพราะดีนะจริง
เพลงพอเพลงพอครับกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับรับรองความสนุกงานคอนเสิร์ตมันกว่านี้แน่นอนสามเก้าเก้ากดลิงก์เร็วเอาชาลอตมาแล้ว เอ๊ะ นี่
ๆเดี๋ยวตีมือหักเลย
วันนี้ไลฟ์ผ่านเพจแกรนไทยนะครับตอนประมาณทุ่มหนึ่งเนาะ
การให้คะแนนไม่ทันเลย
แฟนเพจมิสแกรนด์ไทยแลนด์ งาม ภาพอาจจะแบบว่าสู้ชีวิตนิดนึงนะครับ อยากให้ทุกท่านได้เห็นแบบทุกมุมเลย อ่ามามาริมา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์วอล์ก
มาแล้วครับ Miss Tourism International
โอ้ตรงนู้น <laughs> เออ นี่ งามมาก เออ แม่หญิงงามนะครับ เอาต่อไปไปดูหนูดี เนซ่ามามูดี เออ มาแล้ว เลขาของเสี่ยเบิ้มนะครับ
ว้าว
งงมาก อ่า
จับน้องๆไว้
เออ เออ แองเจิลหนูดี <laughs> แองเจิลหนูดีนะครับ ปาน้อยออก เออ อ้าว ทีน่า เออ
กับ Miss Globe Thailand
ทีน่าอีกรอบหนึ่งใช่ไหม โอ้ยเนาะ เหนื่อยไหมครับคนดู เออ moonwalk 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 เออ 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 อ้าวไฮดี้ แต่ละคนเนาะ อ่า เดี๋ยวรอดูอีกมาเดี๋ยวไอดีก่อน เออ เออ
อินอิน Intercontinental มีลอตเตอรี่ขายไหม เอาเอาไม้นำทางด้วยไหม
หมุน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 อ่า เออขยับขยับขยับ <laughs> อ่าเลิศ ให้ลองจินตนาการดูนะครับคุณจอย <laughs> ว่าผมเป็นยังไงอันนี้คือคนเดียวไม่พอนี่คูณสิบเลย อ่า ไป ไปเออไป อ่าอิงฟ้า
มามา มาดู เดินยังไงให้เข้ากับเพลง
เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้ โอ้ยตีสองครึ่งแล้ว
จริตโสภาวอล์กนะครับ อาจจะชนกับเขาละเออ เออเอาอีกเอาอีกเอาอีก เออ เออ เออเออเออ เออเอา finale finale บิวตี้ บิวตี้ขึ้นมาก่อน finale อาปาบิวตี้มาลายชมพูชาลอต finale แล้วนะครับ จบสักที อ่ะเดิน ไปไปเดินเดินยากของเฝ้า เออ นี่ เออ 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 นี่พวกเธอไม่เหมือนเดิมกันแล้ว ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเออเอากับเขาด้วย เออ เออผมยาวนะครับเหมือนลาพันเซลนะครับ อ่าด้านนี้เออแต่ละคนนี่เรียกได้ว่า ไม่มีใครยอมใครของจริงนะครับเออเออดูฝั่งนู้นนะเออมาริมานะครับดูดีด้วยทีน่าไฮดี้และปิดท้ายด้วยอิงฟ้าวราหะนะอ่า ยอมแล้วยอมแล้ว อันนี้ ทำอะไรต่อ ดันเนาะดันเอ๊ะ
Thank, thank you so much to our Miss Thailand Top ten twenty twenty-two.
มิสแกรนด์ไทยแลนด์จ้า
Miss Grand Thailand.
มิสแกรนด์ไทยแลนด์จ้าสาว